ขอกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน สุหม่องสุบ่อน บ่ว่าฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาว หรือว่าต่างประเทศก็คือกัน
ช่องของน้องมิตรป้าลุง
แม่น มื้อนี้กะพบพ้อกับช่องน้องมิตรป้าลุง ยามสวยป้าลุงเอ๋ย พากันยาวอีกแล้วป้าลุง ยาวอีกแล้ว ปลูกมันเฮาอีกแล้วคือเก่า
ปลูกมันป้าลุงเอ้ย
แม่น เพราะว่ายังบ่แล้ว
แม่น
มื้อนี้แม่บ่าวลุงกับพ่อบ่าวลุงมาซ่อยป้าลุงเอ้ย นี่นะ กำลังได้หลายเติบแล้ว ประมาณ 20 ปลายคูแล้ว
แม่น ได้หลายเติบแล้วป้าลุง
แม่น มื้อนี้เป็นวันพฤหัสเนาะ แต่ว่าน้องมิตรเพิ่นสิไปเก็บโต แล้วก็เลยเพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียน แม่น เพิ่นก็เลยมาปลูกมัน
เก็บเครื่อง แต่ว่า
แม่น อยู่เก็บเครื่อง รอบบ่ายป้าลุง
ลงมานาก่อนป้าลุง
แม่น มันลงมาปลูกมันใส่พ่อใส่แม่ก่อนยาม
แม่น
ตอนรอบเพลนะ รอบบ่ายเพิ่นกับอาจารย์เพิ่นสิมาสู่เอาบ่
ยังบ่ฮู้ป้าลุงเอ้ย
เอา อาจารย์บ่มาสู่เอา เฮ็ดแนวใดเครื่อง ถุงผ้าห่มไผถือ
ยัง เพิ่นยังไปรวม
เออ เฮาก็ปลูกมันป้าลุง แต่ว่าแม่ตาก็คองถ่าฝนอยู่ว่าปลูกมันถ่าฝน หนักฝนก็บ่มาจักเทื่อ ไปตกแต่อยู่เมืองไทยป้าลุงเอ้ย ยิน FC เพิ่นว่าอยู่เมืองไทยตกแฮงๆ ว่าซั่น เออ
อันนั้นเอาแต่ฝนตกน้อยหนึ่ง
แม่น
ฝนตกน้อยเดียว
แม่น บ้านเฮาแหละ โอ้ย ดิน พอดินลายน้อยหนึ่งแหละป้าลุงเอ้ย ฮอดบ่แฮงซ้ำ อยู่เมืองไทยน่ะแฮงว่าซั่น FC เพิ่นว่า อ๋อ ใส่คาลงจากๆ เลย น้ำจนไหลทางว่าซั่น ตัวที่บ่ทันได้ปลูกก็อยู่ข้างนี่แหละป้าลุง พ่อตากับพ่อบ่าวลุงกำลังแปลงคูอยู่ โอ้ ข้าวเช้ายังทันได้กินป้าลุงเอ้ย สิได้เมือเอาข้าวมากินอยู่พี้แหละ ป้าโต พ่อตาว่ากินแต่น้อยจนเฒ่า เฒ่าแล้วอดเอาว่าซั่น อดบ่ได้แล้ว มันสิตาลายเลยนี่ก็ได้ พ่อตาว่าละมื้อคือสิอดได้เว้ย <laughs> ฟังเลยพี่น้อง พ่อบ่าวลุงว่าผู้ใดสิคิดมาเป็นลูกเขยพ่อตานะ ให้นั่งคิดนอนคิดซะก่อน <laughs> พ่อตาพาสู้หลายว่าซั่น <laughs> พาบุกบ่ ถูกหลายเนาะ บ่เฮ็ดก็บ่ได้ป้าลุงเอ้ย ลูกชาวไฮ่ชาวนาเฮาก็แบบนี้แหละ มันต้องสู้ป้าลุง สู้ๆเลย แม่น ลูกชาวไฮ่ชาวนาเฮาก็แบบนี้แหละ ชาวไฮ่ชาวสวน เฮาบ่สู้ก็บ่ได้ป้าลุง สู้จั่งได้ คันบ่สู้เฮาก็บ่ได้เด้ อ้าว หว่างนี่พ่อเจ้าบ่ได้แปลงบ่นี่ ลืมเลยนี่
ปลูกมันแล้วก็ไปเลย ขนาดไปเก็บตัวอยู่ศูนย์นี่
อาทิตย์หนึ่ง แม่น อาทิตย์หนึ่งบ่ บ่แม่น
บ่ฮู้
บ่ฮู้
บางทีก็ไป 2 อาทิตย์ก็ได้ เพราะว่าวันที่ 11 ก็ไปเตะคือเก่า ไปเตะคือเก่า วันที่ 11 เดือนหน้า
เออ
ยังบ่ฮู้ว่าไปเก็บตัวจักมื้อ
น้องมิตรสิเคิกบทเฮียนหลายมื้อได้ขนาดนั้น อาจารย์สิบ่ฮ้ายบ่
อาจารย์ก็ฮู้คือกัน อาจารย์เพิ่นก็ไปรวม เพิ่นก็ฮู้
อาจารย์นโยบายป้าลุงเอ้ย
นักกีฬาเฮาเพิ่นก็พาไป
แม่น อาจารย์พาไปแต่ละมื้อกะ ไปซ้อมกะอาจารย์เอารถมารับ ป้าด ฮังมดแดงในโต๊ะหมากแดงหั่นนะ เจ้าก็ไข่ปะโทปะจักบาดน่ะ เฮาก็สิเห็นป้าลุงเอ้ย โอ้ มีแต่ฮังใหญ่ๆ มื้อนี้ครึ้มป้าลุง แต่ว่าฝนบ่ตก ครึ้มซื่อๆ มันบ่แดดซ้ำ มืดพออันครึ้มๆไปซื่อๆแหละป้าลุงเอ้ย สงสัยประมาณ 2 มื้อเฮาจั่งสิแล้วนะป้าลุง โอ้ พ่อตา พ่อตาพาบุกงาน พ่อบ่าวลุงว่าผู้ใดสิเป็นมาเป็นลูกเขยพ่อตาน่ะให้คิดคักๆว่าซะ บ่ได้หยังดอก ย่านพ่อตาพาว่าอันบุกงานหลาย เฮาบ่บุกก็บ่ได้ป้าลุงเอ้ย เพื่อสิได้เงินได้อันทองมาใช้ในครอบครัวเฮาก็ โอ้ บ่ได้ง่ายป้าลุง <laughs> แม่บ่าวลุงเป็นคนลงลำมันถมพร้อม ป้าลุงเอ้ย เร่ง เร่ง น้องมิตรเร่ง
สองบ่อนเพิ่นไว้ปลูก
แม่น
บ่อนหนึ่งน่ะอยู่ลุ่ม บ่อนหนึ่งน่ะอยู่เทิง
แม่น แปลงโตอยู่ลุ่มน่ะปลูกแล้วแล้ว แต่ยังทันได้ออกเลย เพราะว่าฮักกะแล้วเนาะ อยากให้ฝนมาโฮยอยู่ป้าลุงเอ้ย ฝนมาโฮยคือสิออก ดินมันก็คือสิชุ่มแน่เนาะ อันนี้ปลูกถ้าฟ้าถ้าฝนป้าลุงเอ้ย แล้วแต่ นางฟ้านางงามนึ่งก็ยังกินบ่เบิด
แม่น
นั่น
พ่ออยู่ดอก ให้ปลาหา
หึ
ให้ปลาหา
เนาะ เอาถี่กะหัวบ่หลายป้าลุง หัวบ่งามกะคือเก่า ได้หลายคือเก่า ถางเลิกแน่ ถางเลิกแน่จักหน่อยป้าลุง เพราะย่านเพิ่นตาย <laughs> แม่อ้อนว่าแม่บ่ลูกนี่ฉลาดว่าซั่น เอาลำมันหมูมาปะไว้ว่าซั่น
เพราะมันอยู่ในคูเจ้าของไผแล้ว เห็นก็เอาแล้วล่ะ เพราะมันอยู่ในคูหม่องปลูกซ่อยเลยเนาะพี่น้อง
ฉลาดได้เราอะ <coughs> เช้าแลงคือสิแล้วป้าลุงเอ้ยมื้อนี้
ต้นน่ะก็จะมาปลูกแล้วบ่แม่
แม่น เซอะขึ้นก็มาเลย เพราะว่าหมักแต่เมื่อคืน หมักแต่เมื่อวาน
แข้งฉลาด
น้องมิตรสิลงแล้วป้าลุง
ร่างสิบอกว่ามาเผื่อเด้อลำมัน
ปลูกจักหน่อยขึ้นไปเอาลำมันอีก เพราะว่ายังอยู่ บอกห้องบ่ได้มันสิมานะ โอ้ย แล้วบอกให้มันมาไวๆเนี่ย ปลูกมันนี่ มันแดดนี่ ฝน เหลือประมาณสองคู่บ่
แม่บ่ลูกเฮ็ดมาเถื่อลำมัน
หาก็บ่ให้แล้ว สิมาย่างในคู่นี่บ่
ปลูกซ่อยกันป้าลุงเอ้ย แม่น ต้นหว้า ฮ่มหมากหว้าป้าลุง ไผแดดก็แล่นรีบเข้าฮ่มหมากหว้าโลด แต่ว่ามื้อนี้สีครึ้มๆ อยู่
ขึ้นไปเอาลำมันก่อนป้าลุงเอ้ย
อ้าว น้องมิตรสิขึ้นไปเอาลำมัน
มันสิเบิดแล้วป้าลุงเอ้ย เดี๋ยวสิขึ้นไปเอาลำมันก่อนป้าลุง มาหั้นนี่ก็สิได้ขอลาแล้วป้าลุง คลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเป็นกำลังใจให้น้องมิตรเด้อป้าลุง
แม่น
คลิปหน้า
กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บ่ลุงพี่น้อง
แม่น ช่องแม่บ่ลุงนำแน่เด้อพี่น้องเด้อ กดเข้ามาฮับดูฮับชมแล้วก็กดติดตามให้เพิ่นแน่พี่น้อง เป็นกำลังใจให้เพิ่นแน่ ซอยเชียร์ซอยดันเพิ่นแน่เด้อพี่น้อง พอฮอด 1,000 ซับพี่น้อง ช่องแม่ตานะพี่น้อง สบายดีสุขุสุคน ขอฝากนำ FC ทุกท่านทุกผู้ทุกคนเด้อ กดติดตามให้ช่องแม่บ่ลุงแน่เด้อพี่น้อง สบายดี